วันนี้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรนายกรัฐมนตรีตอบกระทู้สดครั้งแรก
โอ้ โอ้
แต่ว่าตอบของทางฝั่งรัฐบาล
โอ้ ครับ
นะคะยังไม่ได้ตอบทางฝ่ายค้านนะแต่ว่าวันนี้ก็มีประเด็นนะคะในเรื่องของการจะแก้ปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการปราบปรามยาเสพติดด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอผู้บริหาร
ครับ
TikTok ด้วยนะ
ครับ
มาดูวันนี้กันก่อนนะคะนายอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติพูดถึงประเด็นการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติซึ่งนายกแพทองธารก็ชี้แจงตั้งแต่ก่อนเป็นนายกก็รู้ถึงปัญหาเหล่านี้และพอเป็นนายกก็สั่งการทันทีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดดูแลอย่างบูรณาการคุยกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อขอความร่วมมือซึ่งต้องใช้การพูดคุยระดับรัฐบาลด้วยกันหาทางออกร่วมกันที่ผ่านมายังจัดศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์รับแจ้งเหตุ 24 ชั่วโมงปิดบัญชีม้าไปกว่า 1,900,000 บัญชี
แล้วก็มีสำนักงานรัฐมนตรีค่ะดิฉันก็
มีมาตรการร่วมกับธนาคาร แล้วก็อีกหลายประเด็นในแง่ข้อกฎหมายด้วยนะคะโดยเฉพาะการให้สถาบันการเงินให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมรับผิดชอบด้วย
ได้สั่งการทันทีนะคะ กับ หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวง DE เองนะคะ
รวมไปถึงด้านความมั่นคงก็มีการซีลพื้นที่ค้นแหล่งทำลาย
เป็น ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็มีสำนักงานรัฐมนตรีค่ะ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ผิดกฎหมายตัดไฟงดส่งน้ำมันปฏิบัติการไตรภาคีไทยจีนเมียนมาเป็นต้นซึ่งนายกให้คำมั่นกับสภาว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังและขีดเส้นใต้นายกบอกว่าจะจัดการผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังด้วยค่ะ
ดิฉันก็ ได้สั่งการทันทีนะคะ กับ นะคะ มากไปกว่านั้นนะคะดิฉัน ขอ ให้คำมั่นสัญญานะคะกับสภาทรงเกียรติแห่งนี้นะคะว่าดิฉันจะจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่า เมื่อ ไม่ว่าเป็นใครก็ตามตำแหน่งสูงใหญ่อะไรแค่ไหนก็ตามถ้าทำผิดในเรื่องนี้นั่นคือการทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยเดือดร้อน เพราะฉะนั้นดิฉันจะจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดดิฉันเองเคยพูดไปหลายที่แล้วว่า
แล้วก็อย่างที่บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่าย 2นะคะผู้บริหาร TikTok นี้จะมาเจอนายกก็จะคุยทั้งเนี่ยค่ะเรื่องของการแก้ปัญหาพวกแก๊ง
ฮะ ครับ
call center แล้วก็เรื่องการลงทุนร่วมกันด้วยนะคะ
อื ม ครับผมนะฮะ
แล้วก็ส่วนประเด็นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
เมื่อเช้าก็มาตามนัดนะคะทางฝ่ายค้านเนี่ยก็มายื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็ตามคาดว่าล็อกเป้าเพียงคนเดียว
โอ้โฮ
นายกรัฐมนตรีแพทองธารแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยครอบคลุมทุกมิติทุกกระทรวงทุกพรรคร่วมนะคะแล้วก็บอกว่ารากเหง้าปัญหามันเกิดจากการตั้งรัฐบาลผสมข้ามขั้วนายกไร้ภาวะผู้นำไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และยังยอมให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีอำนาจเหนือตน
โอ้โฮ อืม
ซึ่งอาจารย์วันนอร์ประธานสภาก็เตือนเหมือนกันนะคะว่าถ้าไปอภิปรายพาดพิงบุคคลภายนอกอาจจะถูกฟ้องร้องได้แล้วก็จะเริ่มอภิปรายวันแรก 24 มีนาคมนี้ซึ่งฝ่ายค้านเขาบอกแล้วถ้าเขาจะเชื่อมไปถึงคุณทักษิณเนี่ยเขาก็จะเชื่อมในประเด็นที่มันเกี่ยวข้องเท่านั้น
อืม ครับครับแสดงว่า2วันคนเดียว
ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าซ้อมใหญ่
วันนี้ซ้อมใหญ่แต่ว่ายังไม่ได้ตอบฝ่ายค้านเลยวันนี้ <laughs> แต่นายกบอกเหมือนกันว่าเชื่อมั่นว่าพรรคร่วมจะไม่ลอยแพมือใหม่คนนี้ที่ยังไม่เคยถูกอภิปรายมาก่อน
จะไม่ลอยแพอ๋อ โอเคๆ อาโอเคจะช่วยกันนะเนาะ
ค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ